ขอเพลงหนึ่งท่อนที่เราจะมอบให้กับพี่ชาล็อตแบบร้องมาแล้วนึกถึงหน้าเขาเลย โอเค พี่ฟ้าพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะพร้อม
โอเค ถ้าพร้อมแล้วทุกคนหยิบโทรศัพท์มาจับ moment น่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยจ้า อุ้ยทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วย
เขารักเธอเท่าไร
อุ้ย
ฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร
อุ้ย
จะให้มากกว่านั้น อยากจะถามให้ใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้กั
โอ้ยน่ารักที่สุด
น
<laughs> พี่ฟ้าเขินนะ
ร้องเพลงเขินเอง
ทำไมเราหน้าแดงจังเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยเขินอยู่นะ เออ ก็คือพอเพลงนี้ขึ้นมานึกถึงหน้าพี่ชาล็อตก่อนเลย ใช่ไหม
เป็นเพลงที่เขาร้อง
โอ้ย
ก่อนในรอบออดิชั่นหมอลำแล้วเราก็ชอบน่ารักดีค่ะ
อ๋อ
ชอบเพลงเหรอ
ชอบเพลง
<laughs>